สวัสดีค่ะพี่จันจีน้องนัทนะคะ หรือว่านัทสะบัดแปรงค่ะ สะบัดแปรง make over เอางี้อินเดี๋ยวต้อง make over หนู ผมไม่ได้ หน้าไม่ต้องพูดถึง จืดมากเหมือนเต้าหู้ยี้ค่ะ เอางี้ถามก่อน เคยแต่งตัวโป๊สุดแค่ไหน คู่หูของนัทนะคะ ชื่อน้องกระดูกครับผม ซึ่งเป็นแมวสฟิงซ์พันธุ์แคระค่ะ ที่มาที่ไปนี่คือเริ่มจากโจทย์ที่ยากมากก่อนค่ะ เพราะว่านัทเป็นคนที่อยากเลี้ยงสัตว์ แต่ว่านัทก็ไม่ค่อยมีเวลา นัทก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าจะเลี้ยงเนี่ยนัทเลย sound check กับเพื่อนๆบนโลกอินเทอร์เน็ตเนาะว่า นัทเป็นคนไม่ค่อยมีเวลา แพ้ขนสัตว์ ไม่ชอบสัตว์ที่ส่งเสียงร้องดัง จะต้องไม่ดื้อไม่ซนอยู่ง่ายกินง่าย คือพอนัทประกาศแบบนี้ออกไปอะค่ะ เพื่อนๆในอินเทอร์เน็ตก็บอกกันว่าเลี้ยงปลาทองไหมง่ายสุด เพราะว่าน่าจะตอบโจทย์ แต่เรารู้สึกว่าเราอยากได้สัตว์ที่เขามี reaction กับเราด้วย คล้ายๆ น้องหมาน้องแมว ก็จนมีเพื่อนในอินเทอร์เน็ตคนนึงบอกว่าน่าจะลองเลี้ยงเป็นแมวสฟิงซ์ไหมคะ เพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องขนร่วง แล้วก็เงียบมาก ก็เลยลองไปดูค่ะว่าเฮ้ยแมวสฟิงซ์กับเราเนี่ยมันถูกจริตกันจริงๆไหม น้องกระดูกนี่เป็นแมวที่มีนิสัยต่างจากสฟิงซ์ทั่วไปนิดนึง เพราะว่าเวลาทุกคนที่รู้ว่านัทเลี้ยงสฟิงซ์เนี่ยก็จะบอกว่าอุ้ยดีจังเลยจะได้แมวขี้อ้อนใช่ไหมนัทก็บอก ไม่เห็นอ้อนเลย นี่จุ๊บมามีหน่อย โอเค จุ๊บมามีหน่อย นี่มามีอยู่นี่มองหน่อย โอเค เห็นไหมนัทถึงบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันไม่เหมือนแมวสฟิงซ์ตัวอื่น คือทุกคนจะบอกว่าแมวสฟิงซ์เนี่ยจะขี้อ้อนมาก จะติดเจ้าของมาก แต่กับนัทนี่นะกว่าจะแบบได้รูปคู่ด้วยกันสักรูปหนึ่งคือเป็นเรื่องยากแบบยากมากๆ แล้วก็ซนแบบซนมากๆ แล้วก็กัดนิ้วกัดเท้านะตลอดเวลา แต่ก็ทำให้เราแบบหายเหงาหายเครียดค่ะ ทำไมต้องเป็นชื่อน้องกระดูก หลายคนถ้าเห็นสภาพน้องตอนนี้อาจจะสงสัยว่ามันกระดูกยังไง แต่วันแรกที่นัทได้น้องมาเนี่ยนะคะ คือ สภาพเขาแบบหนังหุ้มกระดูกอ่ะ คือตัวมันมีแต่กระดูกไม่มีเนื้อเลย แล้วน้องสาวนะน้องแนนก็เลยบอกว่าชื่อกระดูกแหละ น่าจะเหมาะสุดเพราะว่าตัวมีแต่กระดูก แต่ผ่านไป2 เดือน เป็น น้องไขมันค่ะ <laughs> ไม่มีกระดูกเหลือแล้ว จริงๆต้องบอกว่าด้วยความที่เราเลือกแมวที่อยากให้ตรงกับไลฟ์สไตล์เรามากๆ ไม่ดื้อไม่ซนไม่ส่งเสียงร้องเนี่ย แทบจะไม่มีวีรกรรมอะไรเลย แต่ว่าน้องกระดูกล่าสุดมีวีรกรรมก็คือ ตกลงมาจากชั้น3ลงมาที่ชั้น2ซึ่งมันสูงมาก เพราะด้วยความที่เวลาเขาวิ่งอะค่ะ เขาเหมือนเบรกตัวเองไม่ค่อยได้แบบแมวเด็กอะเนาะมันวิ่งแล้วมันแบบหยุดไม่ได้ แล้วน้องก็แบบถลายตกลงมา หลังจากนั้นก็เลยทำให้นัทกับคุณแม่แล้วก็คนในบ้านเนี่ยต้องคอยแบบระวังเลยว่าน้องจะต้องไม่ขึ้นมาชั้นบนเนี่ยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่คือรักน้องกระดูกมากนางรู้สึกว่าเหมือนมีลูกสาวคนเล็กอีกหนึ่งคนเนาะตอนนี้ก็คือบ้าการจับกระดูกแต่งตัวมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้หรือว่าชุดต่างๆคือตอนนี้ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนี่ไม่ได้หนักไปทางกับข้าวนะคะหนักไปทางค่า prop ของน้องซึ่งปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าด้วยความที่น้องเป็นสฟิงซ์พันธุ์แคระแบบตัวเล็กมากๆเนี่ยนะคะไซส์เสื้อผ้าก็จะหายากบางที XS ของตามร้านเนี่ยก็ยังใหญ่ไปสำหรับน้องแม่ก็จะต้องมานั่งแบบสอยมานั่งเย็บคือถ้าสังเกตเนี่ยทุกชุดจะมีการแบบโดนเย็บตรงคอตรงวงแขนแบบ detail มากนางก็นั่งทำแต่ว่าเสื้อดิฉันกระดุมหลุดไม่เย็บนะบอกให้ดิฉันเย็บเอง การดูแลบอกเลยว่าจะถูกใจสำหรับหลายๆคนที่ไม่ค่อยมีเวลามากๆค่ะเพราะว่าแมวสฟิงซ์เนี่ยเขาไม่มีขนก็จะไม่มีปัญหาขนร่วงคนที่เป็นภูมิแพ้แบบนั้นเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยและเรื่องของการอาบน้ำประหยัดเงินไปเยอะมากเพราะว่าน้องไม่ต้องไปเข้าร้านอาบน้ำเข้าร้านสปานะคะเพียงแค่เช็ดตัววันละครั้งหรือว่า2ครั้งแค่นั้นเองมันสบายมาก ฝากถึงหลายๆคนที่กำลังคิดอยากเลี้ยงสัตว์แล้วไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลังนะคะนะว่าอย่างแรกเลยคือต้องดูก่อนว่า เป็นสัตว์ที่เราชอบจริงๆไหมหรือว่าตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆไหมอะถ้าอย่างนั้นเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วนัดเลี้ยงสัตว์ที่มีขนเพราะว่าอุ้ยน้องน่ารักเวลาแบบขนมันฟูแต่ถึงเวลาสักพักหนึ่งที่ไลฟ์สไตล์มันเข้ากันไม่ได้เนี่ยยังไงมันก็ต้องแยกกันดังนั้นอันดับแรกเลยสำหรับนัทนะเราควรจะดูว่าสัตว์เลี้ยงหรือน้องที่เราจะเลี้ยงเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกับเราไหม2คือต้องดูว่าเราพร้อมไหมนั่นแนะนำเลยค่ะว่าถ้าไม่พร้อมเนี่ยไปนั่งคาเฟ่แล้วก็ไปเล่นกับน้องตามร้านคาเฟ่ดีกว่าเพราะว่าคุณก็ได้ถ่ายรูปกับสัตว์เหมือนกันเพราะการที่เอาเขามาเลี้ยงเลยจริงๆเนี่ยมันมีมากกว่าการแบบว้าถ่ายรูปกันหน่อยมันมีความแบบอุ๊ยเก็บอึเก็บฉี่นะต้องแบบรับผิดชอบพาไปฉีดวัคซีนต่างๆซึ่งมันรวมถึงค่าใช้จ่ายที่มันเยอะมากๆด้วย ฝากติดตามเพจน้องกระดูกด้วยนะคะคือกระแสตอบรับดีมากตอนนี้คน follow จะเยอะกว่านัทแล้ว <laughs> คือนัทก็เพิ่งเข้าสู่โลกของทาสแมวเนาะเพิ่งรู้ว่าแบบโหคือคนชอบ แมวคนรักแมวเนี่ยเยอะมากๆเพจนี้ก็จะเป็นเพจที่อัปเดตเกี่ยวกับรูปน้องอย่างเดียวเลยเพราะบางทีแบบไม่ต้องมีรูปนัทมีรูปนัทด้วยนี่ยอดไลค์น้อยกว่านะมีรูปน้องคนเดียวนี่คือแบบเป็นดาวมากๆเลยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะกับนัท สะบัดแปรงนะคะก็คอยอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้าและไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะก็ search คำว่าสะบัดแปรงได้เลยค่ะ